ถั่วเขียวต้มน้ำขิงนะจ๊ะ รสชาติหอมหวานนะจ๊ะ ชื่นใจนะจ๊ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาเฮ็ดถั่วต้มน้ำขิงเนาะจ้ะ ถั่วต้มน้ำขิงก็สิมีถั่วเขียวเนาะจ้ะ ถั่วเขียวนี่พิมพ์ใส่อยู่สามร้อยกรัมเนาะจ้ะ แช่น้ำค้างคืนเนาะจ้ะ แล้วก็ตื่นยามเช้ามาเราก็เอามาล้างน้ำออกสี่น้ำเนาะจ้ะ พักไว้ใส่กระชอนเนาะจ้ะ แล้วก็พิมพ์ก็สิมีน้ำตาลปี๊บเนาะจ้ะ เป็นก้อนแบบนี้เนาะจ้ะ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเนาะจ้ะ หรือว่าสามก้อนเนาะจ้ะ แล้วก็สิมีขิงเนาะจ้ะ ล้างน้ำทำความสะอาดแล้วเนาะจ้ะ หั่นเป็นแว่นแบบนี้เนาะจ้ะ สามชิ้นจ้ะ แล้วก็สิมีเกลือเนาะจ้ะ ครึ่งช้อนชาเนาะจ้ะ แล้วพิมพ์มื้อนี้พิมพ์บ่มีใบเตยเนาะจ้ะ พิมพ์สิใช้เป็นกลิ่นใบเตยแทนเนาะจ้ะ สิใช้อยู่ประมาณครึ่งช้อนชาเนาะจ้ะ แล้วพิมพ์ก็สิมีน้ำเปล่าเนาะจ้ะ เก้าร้อยมิลลิลิตรสำหรับต้มเนาะจ้ะ เราไปต้มกันเลยจ้ะ ตอนนี้พิมพ์ตั้งหม้ออยู่จ้ะ ตั้งหม้อใส่น้ำเก้าร้อยมิลลิลิตรนะจ้ะ แล้วพิมพ์ก็สิน้ำก็เริ่มเดือดเนาะจ้ะ เดือดบ่เดือดบ่เป็นหยังเนาะจ้ะ อันนี้พิมพ์สิเพื่อว่าบ่ให้เสียเวลาเนาะจ้ะ พิมพ์เลยต้มน้ำรอเนาะจ้ะ เรามาเบิ่งกันเนาะจ้ะ ว่าเราต้มแบบใดถั่วจั่งสิใสน่ากินเนาะจ้ะ ถั่วน้ำบ่ขุ่นเนาะจ้ะ ระหว่างที่หม้อบ่ทันเดือดเนาะจ้ะ พิมพ์สิใช้เป็นไฟแรงก่อนเนาะจ้ะ พอ พอน้ำเดือดขึ้นแล้วพิมพ์สิปรับลดเป็นไฟกลางๆเนาะจ้ะ เราสิต้มเบาๆเนาะจ้ะ เพื่อว่าบ่ให้ถั่วมันแตกเม็ดหลายเนาะจ้ะ เดี๋ยวเรากลับมาเบิ่งกันอีกทีจ้ะ หลังจากถั่วเดือดขึ้นแล้วเนาะจ้ะ พิมพ์ปรับไฟลงแล้วจ้ะ ก็สิมีฟองเนาะจ้ะ เราก็สิคอยช้อนเอาฟองมันออกเนาะจ้ะ ต้มไฟอ่อนๆเนาะจ้ะ ทีนี้เราสิเอาฟอง พยายามเอาฟองมันออกเนาะจ้ะ ต้มไปประมาณสิบห้าหรือยี่สิบนาทีก็สิใช้ได้เนาะจ้ะ ระหว่างที่เราต้มไปนี่เนาะจ้ะ เราสิให้น้ำเดือดปุดๆประมาณนี้เนาะจ้ะ บ่ได้เดือดแรงเกินไปเนาะจ้ะ ถ้าเราเดือดแรงเกินไปเดี๋ยวถั่วมันสิแตกหลายเกินเนาะจ้ะ ต้มแบบนี้ไปเนาะจ้ะ หลังจากที่พิมพ์ต้มถั่วไปประมาณสิบห้านาทีเนาะจ้ะ ถั่วสุกดีแล้วเนาะจ้ะ ปิดเตาแล้วพิมพ์สิเอาถั่วใส่กระชอนเนาะจ้ะ เพื่อไปสะเด็ด พักสะเด็ดน้ำไว้เนาะจ้ะ แล้วเราสิไปต้มน้ำหวานเป็นขั้นตอนต่อไปเนาะจ้ะ หลังจากนั้นเราสิเอาหม้อเก่าเนาะจ้ะไปล้างให้สะอาดเนาะจ้ะแล้วเราก็เอามาตั้งเนาะจ้ะแล้วพิมพ์ก็สิเอาน้ำตาลปี๊บที่เรามีอยู่เนาะจ้ะลงใส่ให้มันไหม้จักหน่อยเนาะจ้ะแล้วพิมพ์ก็สิเอาน้ำใส่เนาะจ้ะน้ำเก้าร้อยมิลลิลิตรเนาะจ้ะตอนนี้น้ำตาลเริ่มเหลืองแล้วเนาะจ้ะพิมพ์สิเทน้ำลงใส่เลยจ้ะเพิ่มสีน้ำตาลเพิ่มสีน้ำขิงนะจ๊ะเดี๋ยวเรากลับมาเบิ่งตอนน้ำเดือดเนาะจ้ะเราสิเอาส่วนอื่นลงใส่เนาะจ้ะหลังจากหม้อเดือดขึ้นแล้วเนาะจ้ะพิมพ์ก็สิใส่น้ำตาลลงไปเลยเนาะจ้ะให้น้ำตาลมันละลายก่อนเนาะจ้ะแล้วเราก็สิใส่ขิงลงไปพร้อมกันเลยเนาะจ้ะขิงนี่พิมพ์บ่ได้ใส่หลายเนาะจ้ะถ้าใส่หลายย้านมันร้อนกว่านี้เนาะจ้ะใส่เกลือลงไปเลยเนาะจ้ะต้มไปให้น้ำตาลละลายดีเนาะจ้ะถ้าผู้ใดมีน้ำตาลทรายแดงก็ใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้เด้อจ้ะหลังจากหม้อเดือดไปได้ สองสาม นาทีแล้วเนาะจ้ะเฮาก็สิเอาน้ำตาลก็ละลายแล้วเนาะจ้ะสิเอากลิ่นใบเตยเนาะจ้ะลงเลยเนาะจ้ะน้ำก็เดือดๆตั้งไฟไฟแห้งเลยเด้อจ้ะแล้วพิมพ์ก็สิเอาถั่วที่สุกแล้วนี่เนาะจ้ะลงใส่เลยจ้ะหลังจากนั้นก็สิรอให้ถั่วเดือดน้ำเดือดขึ้นอีกแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะเฮาสิปิดเตาเลยจ้ะเพราะว่าเฮาสิบ่ได้ต้มโดนเนาะจ้ะเพราะว่าอันนี้เป็นน้ำน้ำเชื่อมเนาะจ้ะถั่วเฮาสุกแล้วเนาะจ้ะแค่ต้มให้ถั่วเข้ากันกับน้ำตาลเนาะจ้ะพอถั่วเริ่มเดือดเดือดแบบนี้แล้วเฮาปิดเตาเลยเนาะจ้ะตอนนี้พิมพ์ปิดเตาเด้อจ้ะแต่มันเป็นเตาไฟฟ้าเนาะจ้ะมันยังมีเดือดอยู่เนาะจ้ะพิมพ์สิยกออกจากเตาเลยจ้ะหลังจากนั้นก็สิตักใส่ถ้วยเสิร์ฟเลยเนาะจ้ะหอมมากเลยจ้ะหอมหอมขิงเนาะจ้ะน้ำใสเตี้ยงเอียงดีคักเนาะจ้ะบ่ขุ่นบ่ขุ่นเลยจ้ะหลังจากตักใส่ถ้วยแล้วก็สิได้ประมาณนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวพิมพ์สิซิมเบิ่งเนาะจ้ะแต่ยังร้อนอยู่ซิมคำใหญ่บ่ได้เนาะจ้ะซิมคำน้อยๆอืม แซ่บพี่น้อง หวานกำลังดีเลยจ้ะ คลิปนี้มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ หอม หอมขิงเนาะจ้ะ หอมน้ำตาลเนาะจ้ะ คลิปนี้มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าถูกใจก็ไปลองเฮ็ดตามเด้อจ้ะ ถ้าถูกใจก็กดติดตามกดถูกใจให้พิมพ์แหน่เด้อจ้ะ เพื่อได้เป็นกำลังใจให้ได้เฮ็ดคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณจ้าสำหรับการรับชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า